สัน สวัสดีไหม
สวัสดีครับพี่โอ้มือนี้
มาเห็นยังมือนี่
หนาวหลายหนาวหลายมือนี้
หนาวไร
ปั่นงัวปั่นงัว
ไปไปไปขางัวมาติ
เออ
เราแห้งแน่เพิ่นสิบ่ได้ยิน
ขางัวมา
โอ้ไปขางัวมา
ครับผม
จักพูดนี่ครับจักพูดนี่จักพูด
เฮ็ดเปียดพูดแปดพูด
ตัวละจักบาทตัวละจักบาทซื้อมานี่
พันพันสองพันสอง
พันสอง โอ้ขั้นขั้นบ้านเฮาจักบาทวะ
โอ้พันสองเนี่ยพันหนึ่งกับ
สามหมื่น
พันหนึ่งกับสามหมื่น
สามหมื่นบ่
สองหมื่นห้าพันหนึ่ง พันสองอ่ะตีไปอีก สามหมื่นกว่าละไป
สามหมื่นกว่าเนาะ อ๋อนี่นะครับ
ได้หลายครับหลายครับ
ไปขางัวมานะครับสำหรับ
ผมเนี่ย
นะครับ
เฮ็ดเนี่ย
ทีมงานนะครับ ลูกอีสานพัดถิ่นนะครับมีเลือด
หนาวไปไปกินเนี่ย
เลือด เลือดก็มี นะฮะ นุ่มนัด ขอเสียงหน่อยเร็ว
หนาวไปก็ไปหนาวไป
หนาวไปได้ก็ไปเนาะน้องเนาะ
ก็ให้พี่น้องได้กินกัน
เออแจ๋วคิดจังสี่ว่าได้การเลย
แต่พี่น้องเขาใจบอกว่าจะเล่งจะเล่ง
อย่าเล็งเนาะ บ่เล็งดอกน้องกินหกทุ่มก็ว่าเป็นหยัง
แม่งบอกเลย
ก็หอยละ หอยละ หอย
อีหยังมันนี่อีหยังมันนี่
ขาขาหลังครับ
ขาหลังเนาะ
ครับผม ขาหลังแง่แห้งแง่แห้ง
โอ้
ง้อไหนแง่ข้างแง่แน่
ใหญ่เนาะ
แมนแมนแมน
อันนี้นุ่มไหนนี่
ฮะ
หันหน้ามาเลยหันหน้าเลย
นี่เวลาทุ่มครึ่งแล้วนะครับพี่น้อง
ขณะนี้ไปขาตาจากมองมันคือน่าได้กินแท้ก่อน
ใบหมูครับ
บ่ายโมง มันเป็นผ้ากันเมาติ
ตัวนี้แห้ง
ครับบรรยากาศ
โอ้เอาบรรยากาศ
บอแมนบอเอาบรรยากาศครับหนาวครับ
โอ้หนาวเนาะ
ยังกินครับ
ขอเสียงหน่อยแล้วอยู่ผู้ยงหลังขอเสียงแน่ขอเสียงแน่หุ่นน่ะยืนเน็ตเพราะว่าแพ้แว่อยู่น่ะ
โอ้
เบิ่งกองเบิ่งกองสร้างนั่นได้ด้วย
คุณน่ะนุ่มสัตว์เฮ็ดหยังซอยเพิ่นได้ไหมยืนจกตุ้มมูไรเป็นพระเอกหมอลำ
ไอ้ชัดโฆษณาครับ
โอ้โฆษณา
โฆษณาโฆษณา
เบิ่งกองสร้างนั่นได้ด้วย
นี่นาย
ครับผม
ไม่ได้สุดเลยพอเลย
ไอ้ที่แซ่บไปหน่อย
บางจ๊อกเป็นยังไงเนี่ยดิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งหมอนี่ก่อนนะครับ
มันออกไปมันก็ลึกมันก็เลยไอ้นี่กัน
แซ่บป่ะ
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแห้ง
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้มาล่ามาล่า
มาล่า
อืม
เบิ่งครอบครัวเฮานะครับคำมักคำเม่นขนาดเลยนะครับช่วงนี้นะครับ
เจสันเขาก็ติดงานเลย
ดูนะบักเอ๊ะก็สู้ขนาดนะฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
ราคาอะไรกันราคาพันสอง
พันสองพันสอง
พันสองแบ่งจะพูดพันสอง
แปดพูด
พันสองเนี่ยเอามาแบ่งแปดพูดนะครับ
เออเยี่ยมเลย
นะฮะพันสองกับประมาณสามหมื่นนะครับบ้านเฮานะครับโอ้ได้การเลย
บอกเอาไปพ้นเดี๋ยวเปิดประตูให้โอ้ยไม่ต้อง
ดำเนินงานโดยเสียนัดนี่แหละพี่น้องนะครับ
ตายตายตาย
นี่นี่นี่มีปืนพร้อมนี่เลย
บาง
จันครับ
สามตอนด้วยสามตอนด้วยครับผมบางเนี่ยมาล่ามาเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กำลังทำการแบ่งพูดนะครับ
ขาดนอกสายต่อมา
ไปไหม
กำลังทำการแบ่งพูด
เกี่ยวกับน้องไม่ฉันเอาครับ
ลุงยามไม่เห็นอย่างน้ำเพิ่นก่อนนี่
ครับ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เอาเกี่ยวกับไม่ได้หรอ
ผมไปเจ็ด ขาเนื้อครับขาเนื้อ
จะขาดเนื้อมาเนาะนี่แหละนะครับลูกอีสานนะครับ มีหยังกระแบ่งกันกินนะครับเนาะนะครับ
เกี่ยวกับกันไปเลย
แต่ว่าขาดคนเราเอ้ย
เป็นเนี่ยเสียข้อมันเนี่ย
เป็นเนี่ย
ข้อมันเรียกเนี่ยทำกันเอาเลยขายเลย
อันนี้กระดูกตัดตัดตัด
มันเป็นเนี่ยเสียเลยเดี๋ยวมันเป็นเนื้อ
เดี๋ยวมารอติดตามเบิ่งนะครับว่าราคาลอยดอนเขาสิได้หลายได้น้อยสำใดนะครับเนาะเสียงอาซีดังแห้งแน่อดทั่วก็เฮ็ดแห้งแน่บักไผ
แปดพูดแต่พูดอะไรไปเต้า
ร้อยเท่าไหร่ก็ร้อยเศร้า
บ้าดิสองร้อยแปดชุด
แปดพูดร้อยเต้า
ผมจับจูยังเอา
เอาขึ้นเสียงโอ้
เอาฮะ
จูจูเอา
ชื่อชื่อจี
เออ
ว่าคือตอนใหญ่แท้น้อง
เอา
มันบ่เมียนดอกแนวนี้
เอาทุกเอากระบาดจับจูดิ
นี่แหละบอกตรงเลยทุกคนอยากให้ท่านที่เฟียอยากเห็นน้ำกันอยากเห็นน้ำกันก็อยากกินให้เด็กแบบกินน้ำกันเสียม้วน
ครับผมครับผมถูกต้องแล้วว่าถูกว่านี่ว่าว่าถูกอีกถูกอีก
เห็นด้วยกันแบบม้วน
ครับผม
อันนี้
เอาอย่างไร ครับผม
เห็นยากอยู่
มาเฮ็ดยากเนาะน้องเนาะ
อยากเห็นน้ำกัน
แบ่งครึ่งนี่เออคืออยู่คืออยู่แบ่งครึ่งนี่เลย บ่แบ่งแบ่งอะไรคุณแบ่งเอา
มาแค่ กินอย่างเดียวเอาซอยจุไอ้มึงดูเอาตอนยังไงตอนยังไงตอนยังไงอยู่นะ ตอนยังไงนะตอนนั้นน่ะ
เอาดีกว่า
เอานี่ดีกว่าเนาะ
แกขาวดู
เรื่องมันเดียวแล้ว
มันเป็นไงเนื้อ
มาเท่ามาเท่ามาเท่า
เฮ้ยสมัยก่อนนะ
อู้แจ๋วเลยน้องเนี่ยนี่
ขายหมูเนาะขายวัวไม่ได้ขายตัว
แม่นอย่างนอกครับ แก่ข้าวอีกแล้ว แก่ข้าวนะครับ น้ำน้ำน้ำผลไม้เนาะนี่เนาะ
มันหนาวดิ
เอาจากโบกคุณพี่น้องนะฮะ
อภิรักษ์
เอาท้ายท้ายตะสันเนี่ยนี่
หมูทอด
ของตะสัน
อ้าวของตาสันนะครับ
กินเหนียว
โอ้ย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 
เดี๋ยวให้เขาไป
โอ้ยเห็นเป็นทั่วพูดมันตอนไง
แต่ก่อนลาบเพื่อนลาบกินได้น้ำนะครับตอนนี้ดีขึ้น บอกไป แต่ก่อนลาบกินได้น้ำ
เบิ่งสูตรโลดน้ำมาโอ้บุญอ่ะไอ้ตะโจเข็ดไฟเขา
พอมันเป็นสันคอเลย
นี่นะครับพี่น้องนะครับบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยพูด
ไปคา เนื้อ งัวอยู่แคนาดามานะครับลูกอีสานเขานี่นี่เลยนะครับ ก็มีหยังแบ่งปันกันนะครับ
ปืน
ดำเนินงานโดยนุ่มนัดเนาะมือนี่เนาะ
เองคนอื่นเอง
ทอกันบ่ล่ะนัด โยนมันทอกันเด้อน้องเด้อ
เอาคอละวะที่เดียวคนแค่คนสู้ไปขามัน
โอ้ยอยาอยาอยาโอ้ยมันเบิดเป็นหยัง
โอ้
คนไปขาคนไปขาเอาต้นหนังกับหัวกับพ่อ
เอฟซีตื่นเสียง
มีเท่าเดียว
เอาแม่นหยังหัน
หางหาง
แม่นหยังหัน
หางหางไง
หางไง
ฮะเพิ่นเช็ดหยังหัน แม่นหยังไปเบิ่งจากบาทก่อนนะ มึงดูมึงดูต้นมึงดู เพิ่นเช็ดหยังเหนียว
มาละมาละ
มาล่ะ
มึงมึงทายผัวมึงเดี๋ยวนะ มึงทายผัวมึงเดี๋ยวนะ
ใส่ผัวไปเดือนอยู่ใส่วะ มักเอใส่วะ
แบ่งชีเลย เออพูดตัวแบ่ง
มันมันมันเสียแล้ววะ โอ้เด้เด้เด้ นี่เด้ผัวไม่ใช่เดือน
อย่าทาย
เออว่าเนี่ย สั่งแล้วลงไปเฮ็ด ได้เว่าไรเดี๋ยวถึงปืน
ห้ามสั่ง โมถือมีดอ่ะ
เอาแบ่งข้อกัน
เยอะเยอะเยอะเห็นไหมนะตายแล้ว
ก่อเรียกก่อเขาอยู่ไหนก่อ
จานไปใส่หมอบักนัดมา เขาอื่นว่า
เหนือตัวอื่นเขาแบ่งในตัวนี้
เออนั่น
ตัวกินได้แคนเบอร์เลยแคนเบอร์เลย
ไปไปที่พาบาทได้ไหม
เนื้อเสียดสี
ไว้ขอให้เอาน้ำผู้ใดผู้เนี่ย
อยากรู้ว่า
อยากเซ่เลยเดี๋ยวนี้เนาะ
ใจต่างไปโลก
ไม่ใจเงินเดียว
เฮ้ยตังค์แล้วเว้ยไม่ได้ด้วย
อันนี้มันหยังมันเนาะนี่
เบาๆไปห้าสิบ
ต้นมันหยังมันนี่ต้น
ปันเองก่อนถามบังเด้อถามบังเด้อปันลอย
มันมัน
ใจเขาได้บ่
มันจะได้เอาอะไรไอ้นั่น
ว้าวร้อยหนึงมึงก็
จะบอกว่า
ห้าสิบ
ใช้ถุงนะใช้ถุงสีนะใช้ถุงสีเนาะ
วันวันศุกร์
นะเออ
เอาห้าสิบบาทเลย
ร้านใช้ถุงสีก่อน
มึงอยู่นี่มึงบ่ถามเขาว่าผู้ใดเอามึงบ่เอามึงบ่ฮู้เออแนวถอนนะครับ
ใช้เบียร์
ไอ้เบียร์กูเบียร์กูต้นโอ้มึงอย่ามัว
แต่ยิ่งต้องขวัญอย่างเดียว
ตอนไหนเอาน้ำปลาบาดผม
พอได้เล็มอยู่ครับ
พอได้เลี่ยมเนาะ
มาดู
เมาเลยครับมาต้องหันมาเมาแล้ว
ลูกพี่กองใหญ่ๆนี่
กล่องใหญ่ๆนี่ของผู้ใดนี่กล่องใหญ่ๆนี่
คู่ล่ะ
ผมเจ้าภาพด้วย
มันมันเพิ่มเป็นเป็นผู้ละร้อยยี่
กระดูกก็ขอน้ำจากหาหกกระดูกเนี่ยเด้อ
เอาไปโลดเอาไปโลดครับต้มก๋วยเตี๋ยวต้มก๋วยเตี๋ยว
ต้มก๋วยเตี๋ยวย่างแซ่บหลุดบ้าง
ถ้าเรายี่สิบบาทอยากเพิ่มของได้หน่อย
อันนี้อันนี้เป็นผู้จัดการใหญ่แต่นี่
มือแท่งครับมือแท่งมือแท่งมือแท่งครับ
มือแท่งเนาะ
ครับมือแท่งครับมือแท่ง
เขาจัดการแล้วใช่ไหม
มือแท่งมือแท่ง
ถามได้กี่แผลกี่แผล
สามแผลวัววัวตายแล้ว
ถามได้กี่แผลกี่แผล
เขาเขาเอาอย่างนี้เขาเอาอย่างนี้บังเขาเอาอย่างนี้เอาปืน
ปืนสองสอง
ตั้มเลยดิ
สองมาหลายบ้านคุณน่ะ
สามนัด
คนแล้ว
สามนัด
นัดแรกซื้อนัดสอง
จะได้ไอ้ลูก
ยิงถึงเสถึงหัว
ผมจะได้เป็นคนที่ห่างของเจ้าเราไม่ต้นเลยว่า
แท่งเขาหัวใจแกไปยังเลียดเต็มพวกยังโยกขาเลียดอะไรอยู่เว้ย
ใช้เลือดเฮาบ่นี่เฮาเสียวให้พ่อใหญ่สันสดจักบาทเนี่ย
บาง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 เขียนทูบเหมือนกันครึ่งหนึ่งเนาะ
เออ
มันต้องหกสิบเนาะ
เออ
เนาะ
เออ
ผมใจสุดเจ้าไปแล้วห้าสิบ
บวกสิบบาทนะบวกสิบบาทนะ
มันลืมมันลืม
บวกสิบบาททั้งหมด
เออ
อ่า
ไม่ลืม
นี่คิดนะ
เขาเขียนนะครับมันใจพี่อาจจะรู้สึก
มันยังถืออยู่หันมันยังหัน
ฮะ
น้
ไอ้หนุ่มได้ยี่ห้า
เหนียวลูกเหนียวลูก
บอกก็ไปไม่กินเอง
นะพูดยังไงขนาดที่แกง่ายกัน
ำเบิ่งบรรยากาศนะครับ
ปุ้ยครับปุ้ยครับมือนี้ครับ
บอนัด
เจสันเจสัน
ครับคือบ้านเขาเลยครับ
เจสัน
ค่าขนาดครับผม
คักไรเนาะ
สันเดือดครับ
โอ้
ไผ่เดี๋ยวไผ่เอาไปสาม
เบิ่ง
ยัง
บรรยากาศนะครับ
หลายแล้วไผ่
วันนี้พาพี่น้องมาขางัวนะครับ นี่คือกล่องละร้อยนะครับร้อยดอลลาร์นะครับเนาะ
ร้อยยี่สิบกับร้อยยี่สิบดอล
โอ้ร้อยยี่สิบ
สายมันเท่ากันตกอยู่สามพัน
งัวตัวนี้เงินไทยเงินไทยจากไหน
สามหมื่นครับสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าครับผมสองหมื่นกว่าเนาะ
สองตกสองหมื่นกว่า
บ้านเฮาก็ตกประมาณ
ห้าหมื่นครับบ้านเฮาไม่ได้โตบัตรงัวบ้านเฮานะครับนะเออ
ตกอยู่ห้าหมื่นกว่าบาทครับผม
เออเออเออได้หลายได้หลายก็ถือว่าโอเค
เพราะว่าของบังมันสองร้อยรอง
สามหมื่นพอดี
สามหมื่นเนาะ
สามหมื่นพอดีครับ
พอป่ะของบัง
พันสองสามหมื่นพอดีครับ
เอาแล้วแล้วสองร้อยเอาสิ
เนาะไอ้
ไอ้สามสิบพ่อที่เดียวผมเอาเลยสามสิบ
หูเรื่องเลย
ใจก็สุด
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นุ่นได้เอาป่ะพี่
อันนับ
ไอ้นุ่นเอาป่ะ
ถามพี่จุก
บังบังพี่นนท์เอาไหม
เสีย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 
พี่นนท์ได้เอาไหม
นนท์อ่ะไอ้นนท์ร้อยนึง
ไอ้นุ่นไอ้นุ่นไอ้นุ่น
โอ้
ช่วยตัวเลยวะฮะช่วยตัวเลย
เอาสิ
เอาแม่กูจะสามก้อนแน่สัน
ใกล้เลย
วันได้
เอาเบิ่งแผนกแผนกเรานะครับแผนกยินเรา
หมายรับคออย่างนี้นะหมายรับนะ
เราทำก่อนทำก่อนทำบริษัทก่อนสัตว์ตัวมีปลากินบ่เดี๋ยวนี้น้อง
ไปเนี่ย
ก็ก็บ่หลายครับแต่ว่าบ่ปากปากมันแพบตลอดอ่ะเออบ่อดบดบด
บ่อดเนาะ
บดบด
บ่อดเนาะ
บ่เสียเปิดตู้เย็นเบิ่งบด
เบิ่งดูเบิ่งตู้เย็นดู
มีคนห้องใส่เมื่อน่ะจักอยู่นอกบะเข็ง
เออ
ว่า
โอ้ท่าตีอยู่เนี่ยว่าผู้ใดว่าคือบ่ปากบ่เว้าว่าคือบ่ปาก
ฮะ
คือบ่ปาก
ผมรู้ว่าไหน
โอ้ตายคือบ่ปากเด้
ซุ่มเนาะซุ่มไปเนาะ
ได้ได้
ว่าปลาเขาร้องไปเบิ้งเขาเขาวะ
มีกี่ดี
เขาวะ
บ่ผมไปเมื่อจะบ่
ได้ยินข่าวว่าปลาเขา
สองบาท
แต่ก็น่าเนาะ
บ่มีบ่มีบ่มี
แล้ว
แล้ว
เขาไม่อยากเล่าสินะ
เออ
ลำคาญคนเมา
เอา
ครับ
โอ้หนุ่มรอ ต้นลักษณะนี่ย่ำเดี๋ยวเขาจะได้กินครับ
ผมไม่สามสิบ
หาหาทุ่มหกทุ่มติ
เป็นกอง
เอาพอเป็นหยังรอได้นะครับ
เอาสิผมพูดใจกันแล้วเอาผมเอาเรื่องร้อยยี่สิบแล้ว
เอ๊ะ
คุณใจแล้วผมใจแล้วนี่
มันกินอย่างเดียวทีเดียวนี่
เออร้อยนึงพันอ่ะ
ไปคืนดิ
เดี๋ยว
เสียมเสียมคือคือจะ
มีคาราโอเกะไหมตัวนี้ยุ่น
หาคาราโอเกะกันเลยรอดหาก่อนรอดหาก่อนลาบเขาเรียกบ้านบ้านเขากันลาบเด็ก
ลาบดึกก้อยดึกก้อยดึก
ก้อยดึก
ก้อยดึก
เออ
จะเอาเอาแล้วมึงเอาเนี่ยไอ้สัตว์เอาไว้เนี่ยเออแค่นั้นเองเลย
เดี๋ยว
ราคาไม่
กระซังเดี๋ยวเนี่ย
ต้องไปเพื่อเลยเด้อต้องไปเพื่อเลยเด้อเตี๋ยวเนี่ยคือว่า
เนี่ยฟูเมนนั่นแหละไหนฟูเมนนั่นแหละ
อะไรซื้อของเนี่ยอะไรไหน
ใช่ไหม
ต้อง
เอาเพียอยู่แล้วนะพอดีเลย
ตบหลัง
มาหลาเบิ้ลนี่แล้ว
เอาเลย
ไว้มันเลยเบิ้ลนั่นใช่ไหมคนละ
ไผ่
ซื้อของเนี่ย
เอาชิมบังแน่ครับชิมบังแน่แซ่บอยู่นี่ชิมบังแน่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
ลองมือเสียว่า
แซ่บเนาะปัดทั่วเอาชัดจากชิมนะเขาเอาไปชัดชิมเลยชัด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 เอาลงลงไปชิมมาดูเอาลงไปชิมมาดูแปดกล่องนะครับ
สองทุ่มมาเด้อสองทุ่มมาเด้อ
แปดกล่องนะครับก็ถือว่าได้หลาย
ผมถือว่าหลายแต่ราคาร้อยสิบร้อยยี่ร้อยยี่
แต่บ่นั้นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ครับผมว่าไปซื้อสตูหาก็ได้
หาบ่ได้อีกเนาะไพ่เซ่อีกแล้วเฮางานนี่เออก็จะขึ้นไปฮอดบ้านได้ก็ได้
โอ้เดี๋ยวเต้นตึ๊บๆเลยสิ
อืมเนื้อเต้นตึบๆเลย มาสดๆใหม่ๆนะครับไปยังไหนบ่กลัวเขาบ่มีดนะเขาบ่มีดนะ
มีจานเนี้ย
มีดญาติเมียเนาะ
ไม่ไปใส่นอกมัน
มีเขียงมีเขียงขาว
ขอขอ
อู้ได้หลายครับพี่น้องครับ ขนาดกล่องอยู่นี่ก็ยังเต็มหนึ่งอยู่นะครับ
มนเราเบิร์ด
เราเบิร์ดเฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาไฟไฟ
ไปซื้อตัว
ไฟไฟไฟ
ไปดิกูสองไปดิกูไป
นุ่มนัดนะฮะนัดนัดก็ส่งจอยแถน้องก็เห็นดุน
ครับ
เสื่องไหลติเสื่องไหลติ
โอ้ฮักโอ้ฮักโอ้ฮัก
โอ้ขาเอา
บอกปานกินกันเนี่ย
คุณน่ะสายสายมโนเนี่ยสายมโนคุณน่ะ
บางมือ
ดีแม่
เอาอย่ายกไหลยกไหลโจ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 กันโจกันโจกัน
ใช้หินนี่ใช้หิน
มีดกี่บาทมือ
แล้วซอ
ว่าไข่ขวบเสียบน่ะ
เอาอันนั้นเป็นผู้จัดการนี่ครับ
อันนี้นี่ขอได้ไหมเนี่ยยี่สิบบาทได้ไหม
เดี๋ยวเขาไปถามผู้จัดการก่อนว่าเพิ่น มาจังใด
อย่าบัง ไว้
อันนี้อันนี้ให้ตามถุงมือให้ตามไหนนะ
หมอหมอ
เอาใส่ถุงชีพไปนะ เอาถ้าใส่ถุงชีพได้กี่เหลา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงใครวะเสียงมันนิเวศเลยว่ะ
เนี่ย จะกินได้ไหม
เฮ้ยเสียงมันนิเวศเลย
ผู้จัดการสั่ง ขอสัมภาษณ์จังหวัดเนี่ย
เอาสัมภาษณ์
ขอสัมภาษณ์จังหวัดเนี่ย
อ๋อจักบาท
บาทหนึ่ง
คือเอาบาทหนึ่ง
เอาบาทหนึ่งพอ เป็นยังไงมือนี่ คือ หลายๆคนเขาก็บอกมาว่าบ่ฮู้จักว่า ทีมงานนี่ขางัว
ผมก็อยากให้รู้
เขาบ่อยากให้ฮู้
แค่นี้ก็ไปเลย
มันฉุกเฉินมันฉุกเฉิน
จัดเองจิบจะกินเองจะกินเอง
อืม หลายๆคนเขาก็อยากได้ ผมก็บ่ได้เด้นี่แต่ว่าก็ มาเอาของเพิ่นไปไปลาบบ่เป็นหยัง
ได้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 ทำมาได้รถ
อืม มาได้เลยเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจาก อ่ะเดี๋ยวผ่อนเครื่องเสียงจังหน่อยก่อนนะครับ อ่ะนะครับ หลังจากเขา ไป เอาเนื้อมาเมื่อคืนนี้นะครับก็ บ่ทันได้ลาบนะครับเมื่อคืนนี้มาดึกนะครับเมานะครับเนาะ ก็สิมาลาบ ตอนแลงๆหมดแล้วพี่น้องนะครับยามแลงได้นี่พี่น้องนะครับ จากเขาไปเอายามแลงเมื่อวานนี้นะครับ ก็มาฮอดยามแลงมื้อนี้อีกนะครับจังได้ลาบกินนะครับ ก็ บ่ได้เอาน้ำเพิ่นดอกนะครับแต่ว่าเพิ่นก็แบ่งให้นะครับก็ บ่ได้สั่งน้ำเพิ่นดอกนะครับแต่ว่าก็ เพิ่นก็แบ่งให้มากินนะครับลูกอีสานเฮานะครับไม่หยังแบ่งปันกันกินนะครับ ก็ เมื่อคืนนี้ก็กลับมาดึกนะครับถึงเมานำนะครับก็บ่ได้ลาบนะครับก็ เลยมาลาบให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วก็ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็อ้วนๆน้ำแน่นะครับเนาะ นะครับมีแต่สายเมานะครับที่เฮ็ดเนื้อเมื่อคืนนี้ ก็เลย ว่าถือโอกาสนี้มาลาบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า ใส่ล่ะเอาเนื้อมาคือบ่ลาบให้เบิ่งแน่คือบ่กินให้เบิ่งแน่ นะครับ ผมก็เลย สิมาลาบนะครับ เอานะครับ ตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องนะครับรอจักหน่อยนะครับ เอาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้แนวกินเฮามีอีหยังแน่นะครับ ลูกอีสานเฮานะครับ มาอยู่บ้านเขาเมืองเขาเป็นจั่งใดนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับล้มงัวตัวละเท่าใดพันสองตีเพิ่นว่านะครับก็พันสองกับแปดกล่องนะครับกล่องละร้อยนะครับนะครับเอานะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าแนวกินเฮามีหยังแน่นะครับเดี๋ยวเปิดกล้องหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอานะครับนี่แหละนะครับบรรยากาศนะครับมื้อนี้หมู่พวกมาๆนะครับสงสัยเมากันเบิดแล้วนะครับนี่แหละนะครับแต่ข้างนอกก็หนาวแล้วพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็หิมะตกนะครับหิมะตกก็บ่แห้งปานใดนะครับเดี๋ยวจักมื้อนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งฮาโลวีนนะครับมื้อผีบ้านเพิ่นนะครับนี่ก็ถือว่าหนาวนะครับอยู่ข้างนอกนะครับก็พอได้การอยู่เนาะหนาวเอานะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับว่าเฮามาเมื่อคืนนี่เป็นจังไดนะครับนี่นี่ก็เป็นกำลังสิลาบนะครับพี่น้องครับเนื้อนะครับเลือดนะครับเดี๋ยวตอนกินจะเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับตอนนี้ก็รีวิวพี่น้องมึงก่อนเอามาบนนั้นนี่ก็เป็นต้มนะครับต้มเฮานะครับเนาะให้มันเปื่อยอย่างน้อยก่อนนะครับพี่น้องครับสนี่ก็กินเบียร์ไปก่อนนะครับ <laughs> ฝากพี่น้องใส่ติดตามน้ำนะครับลูกอีสานพักทินนะครับหนูนาบุญชูฟาร์มนะครับก็บ่มีอย่างไรนะครับเลิกงานมากกันเลยพี่น้องนะครับชีวิตคนไทยในแคนาดานะครับตื่นเช้ามากก็เฮ็ดงานนะครับตกแรงมากก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับกินเบียร์แล้วก็นอนนะครับมื้อเช้ามากก็เฮ็ดงานคือเก่านะครับเฮ็ดงานซุมื้อนะครับแต่ว่าก็มีความสุขดีนะครับผู้ใดได้มากก็ถือว่ามีความสุขดีนะครับเพราะว่าบ้านเพิ่นดูแลดีนะครับนี่แหละนะครับห้องรวมนะครับมีสองห้องนะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นห้องพี่พรนะครับท่านก็เป็นห้องผมนะครับมีสองห้องตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำนะครับนี่ก็เป็นห้องรับแขกนะครับ ก็ถือว่า มีแอร์นำนะครับ <laughs> ก็ถือว่าห้องพักที่อยู่ที่อยู่ที่เช่าก็โอเคนะครับ เอานะครับ ฮอดยามกิน แล้ว จังเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ ผู้ใดบ่กินดิบก็ ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับผู้บ่กินดิบนะครับผู้ที่กินก็จวดจาดไปนะครับ อันนี้ก็แนวแก่ข้าวนะครับ